สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับป้อมสตอรี่นะครับ วันนี้เรามาดูข้าวกขหกต้นเตี้ยนะครับ อายุสามสิบวันนะครับนี่ ก็มาดูนะครับ มุมเก่านะครับเนี่ย ข้าวก็โตขึ้นนิดหน่อยนะครับ ดูก็เริ่มเหมือนมันเริ่มแตกกอแล้วนะครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ประมาณสามต้นแล้วนะครับเนี่ย สามต้นแล้วนะครับ อันนี้ก็สามต้นนะครับเนี่ย นี่ครับ นี่ครับ อันนี้ก็สามต้นนะครับเนี่ย ต้นข้าวก็โตขึ้นนิดหน่อยครับ ตอนนี้ก็ฝนทิ้งช่วงนะครับ ข้าวก็ไม่ค่อย โตเท่าไหร่นะครับ ข้างๆก็อ่อนกว่าอาทิตย์หนึ่งนะครับ ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ นี่ก็มีหญ้ามีอะไรอยู่นะครับ ก็ดูสภาพโดยรวมนะครับมันก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนะครับ ก็ให้ดูไว้เปรียบเทียบนะครับ เปรียบเทียบตอนมันโตขึ้นนะครับ บางทีเราย้อนกลับมาดูนะครับ นี่ครับ ก็มีหญ้า นี่ครับ รากหญ้าก็ไม่ค่อยลึกเท่าไหร่ยังต้นเล็กอยู่นะครับ นี่ครับ ข้าวก็สวยดีนะครับนี่ ดูนะครับ อันนี้สามสิบวันนะครับ นี่ครับ เมล็ดหนึ่งก็น่าจะงอกนะครับ แตกกอออกมาเป็น เป็นสามต้นแล้วนะครับ นี่ครับ สังเกตดูนะครับ โอเคครับเราก็มาดูตรงนี้นะครับ นี่ครับ ตรงนี้ติดป่านะครับหญ้าเยอะนะครับเนี่ย ปกติตรงนี้มันจะไม่ค่อยได้ข้าวนะครับมันติดป่านะครับเนี่ยมี เป็นดินทรายด้วยครับ ในกล้องอาจจะขาวกว่าของจริงอยู่นิดนึงนะครับ ของจริงมันไม่ได้ขาวแบบในจอนะครับเนี่ย เหมือน ในกล้องนะครับเนี่ย นี่ครับก็ดูไปเรื่อยๆครับ เอาไว้เปรียบเทียบนะครับ นี่ครับเราจะดูนะครับกอข้าวมันจะไม่เท่ากันนะครับ กอนี้ดูเขียวดีนะครับแถวนี้ แต่พอมันโตขึ้นนี่เหมือนมันจะ ถี่เกินไปนะครับ สู้ตัวบางๆแบบนี้ไม่ได้ครับเนี่ย ตัวบางแบบนี้โตขึ้นมาพอดีเลยนะครับ ข้าวพอดีนะครับ ก็มีหญ้านะครับป่าปลายนะครับ ฝนทิ้งช่วงด้วยช่วงนี้นะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ